ขึ้นชื่อว่าชีวิตทั้งหลายนั้น หมายถึงความเป็นอยู่ ก็ต้องมีเครื่องอยู่ เรียกว่าเป็นงาน ตั้งแต่ วิชาการวิชาชีพ เป็นนักเรียนนักศึกษา จบแล้วเป็นนักทำงาน เป็นงานอาชีพ เป็นการเกษตรศาสตร์ หรือ วิทยาศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วแต่ตาม ถนัดของตนเอง มีการไปทำที่ทำงานบ้าง ทำที่บ้านบ้าง ทำบ้างมีหยุดบ้าง ที่เรียกว่างานภายนอก เป็นเรื่องของกาย เพื่อ บำรุงเลี้ยงร่างกาย ตนเองและผู้เกี่ยวข้อง ที่ส่วนหนึ่งนั้น เป็นงานภายใน เรื่องงานภายนอกงานธุรกิจ ภายใน เรื่อง เป็นงานบุญงานกุศล ถ้าสามารถทำให้เป็นปกติได้ มันก็สั่งสมทางนี้ดี ไปต้นตื่นนอนมา จะนั่งนั่งหายใจก่อนก็ได้ เพื่อไป กราบพระ ถึงแม้ว่าเราเป็นโยม ไม่ต้องไปขอพระไม่ต้องไปขอศีลจากพระสงฆ์ก็ได้ เราศีลเอง นะโมแล้วก็ ว่าไตรสรณคม ถึงเห็นหน้า ปานาอทินา กาเมมุทามาทุนนุรา นึกเอาก็ได้เก่งเองก็ได้ แล้วก็มีการสวดมนต์นิดหน่อย แล้วก็นั่งภาวนา กำหนดลมหายใจก็ได้ นึกพุทโธก็ได้ หรือ หายใจเข้าพุทโธก็ได้ แยกกายก็ได้ แล้วแต่ถนัด พอทุกวันแล้วก็ แผ่เมตตาเป็นกุศล หมดท่านท่าน ถ้าเผื่อทำทุกวัน ตอนเช้าก็ก่อน คือ ก่อนทำงานใหม่ ตอนเข้ามาก่อนจะนอน ถ้าทำงี้ทุกวันแล้ว จนเป็นนิสัย งานภายในเราก็จะเจริญขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เป็นหลักประกันว่า จิตใจที่ พัฒนาดีแล้ว งานภายนอกก็พอดีด้วย เพราะมีงานอะไรเป็นหลัก ทั้งในงานประจำวัน ให้ใจเราดีแล้ว มีศีลมีธรรมแล้ว มีการมา ถวายอาหาร ทำบุญต่างๆแล้ว ก็รวมเป็นรับปัจจัย ตัวนี้ละ เป็นส่วนที่ทำให้ เรื่องไปชีวิต สูงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ทุกเดือนทุกปี เรื่องงานภายนอกนั้น พอแก่แล้วใช้กฎหมายแล้ว แต่งานภายในนั้น ทำได้ถึงตายเลย หรือว่าทำให้เรา ให้ไปชีวิต จิตใจสูงขึ้น อยู่ก็สบาย ไปที่ไหนไปสุขสนุก นั่นเป็นที่พัฒนา อันด้วยนั่นคนพระเถระไตร ที่ช่วยเรา ได้เข้าใจวิธีการพัฒนาจิตใจ ให้หมดเราได้ทำแล้ว พระนางทำอย่างนี้ จงรับปัจจัย มีส่วนช่วยสายนั้น พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายนานาประการ แต่เขาจงมีความสุขของเราด้วยอายุนะสุขภาระสติปัญญา ปรารถนาใดให้ได้ผลด้วยดี โดยเรื่องการรู้จักทุกคนเถิด ยะถาวาริวังอาปุราปาริปุเรนติสังรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังอิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโตปนารโตยะถา มณิโชติระโต ยะถา เอ ไม วะทา นุ โร เวนะ ตานุ เอ วะ คา ยา นุ เน ระ ยงก นาวะ วิ นานาเน นาเนนะ อุ อา ปะ จิโน ธัมมา วะ ทานเน ยุวะ โน สุขัง อา โพชังโกตติสังฆโต สังฆ เอ นิมานัน โพชัง รามา เนนะ นะมารังอา ภาวินา เว รัมมัม เน ยัง เน เอ สังกัตวา Watanatham โนมานุ โอ ดุกปัตตายเลโล โอ เอ นา ธรรมนังบุญญา อา นุโม อา วะ สิทธิ อา สีลวัน อา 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 อาโต โตธัมมัง อามา อา อา โอ สัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรัง โห ตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรัง